มีหลายคนนะครับถามเข้ามาว่าปลูกผักสวนครัวใส่ถุงขาย แบบนี้ หาตลาดยังไง วันนี้นะครับผมก็จะมีวิธีการหาตลาดนะครับสำหรับ ขายส่งผักนะครับ หรือว่าขายผักถุงนะครับ ก็เชิญชมกันในคลิปได้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆหลายคนนะครับ ทักถามเข้ามาว่าพี่อยากปลูกผักเหมือนน้องจะทำยังไงถึงจะขายได้ ถ้าทำเยอะๆอย่างนี้จะมีตลาดรองรับไหม วันนี้ผมมีคำตอบให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ การหาตลาดเพื่อที่จะขายผักถุงนะครับ หรือว่ากล้าผักถุงนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ลองเดินนะครับ เข้าไปดูตามร้านขายต้นไม้นะครับ หรือว่าตามตลาดนั้นนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับก็จะมีร้านขายผักถุงนะครับ ร้านขายผักถุงแบบนี้นะครับ หรือว่าร้านขายต้นไม้นะครับ ที่เขารับไปขายปลีกนะครับ บางร้านนะครับเขาก็จะขาย สิบ บาทนะครับ สิบห้า บาท ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วแต่แล้วแต่ละพื้นที่นะครับ ที่เขาอาจจะอยู่ไกลนะครับ จากแหล่งที่รับนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้ ไปดูนะครับ ไปเซอร์เวย์นะฮะหาตลาดก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดนี่ก็จะเป็น แหล่งที่มารับผัก ที่พวกผมทำนะครับ ก็จะมารับกันเป็นประจำนะครับ แหล่งที่สองนะครับ ก็จะเป็นตลาดต้นไม้นะครับ ตลาดต้นไม้ตามตามตัวอำเภอนะครับ หรือว่าตามตัวจังหวัดนะครับ ของเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ ได้อาศัยอยู่นะครับ ตลาดต้นไม้เหล่านั้นนะครับ ก็จะเป็นแหล่งรับรายใหญ่นะครับ ที่มากล้าผักสวนครัวที่ ไร่นะครับ แหล่งที่สามนะครับ ก็จะมาจากโซเชียลนะครับ มาจาก Facebook นะครับ ส่วนมากจะมาจาก Facebook นี่ก็จะเยอะมากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ หากท่านใดนะครับ ขายไม่ได้นะครับ ก็ ลองทดลองนะครับ โพสต์ Facebook นะครับ โพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับ เพื่อ ที่จะโปรโมทนะครับ ผักของเรานะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องปลูกก่อนนะครับ ไม่ต้องกลัวขายไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมทำตรงนี้มาก็ห้าปีแล้วนะครับ ก็ขายได้ ผมก็มีรายได้ทางนี้ทางเดียวเลยนะครับ จากการปลูกผักสวนครัวขายนะครับ เพาะผักสวนครัวนะฮะ ก็มีรายรายได้แบบเยอะมากนะครับ ก็สามารถทำให้ผมปลดหนี้นะครับ ที่ก่อนหน้านี้ผมไปลงทุนทำอย่างอื่นมานะครับ ก็เยอะนะฮะ เยอะพอสมควรนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ จะปลูกผักถุงนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ที่จะหาตลาดไม่ได้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ตลาดนะครับมีอยู่ทั่วไปนะครับ แต่เราอะมักจะมองไม่เห็นนะครับ ก็ส่วนมากก็จะกลัวกันไปก่อนนะครับ ทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็อย่ากลัวนะฮะ ที่ละแวกที่ผมทำนะครับ เขาก็จะมีทำเป็นร้อยเจ้านะครับ ก็ยังขายได้ทั้งปีนะครับ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็ต้องมีประมาณหมื่นถึงสองหมื่นถุงนะครับ ต่อเจ้านะครับที่ขายได้นะครับ ก็อย่าไปกังวลนะครับ นั่นแหละครับ ก็สรุปแล้วนะครับ ตลาดที่ดีที่สุดนะครับ ที่จะขายได้นะครับ ก็อย่างแรกก็ตลาดนัดนะครับ อย่างที่สองก็ร้านต้นไม้นะครับ อย่างที่สามก็โซเชียลนะครับ Facebook นะครับ นี่ก็จะขายดีมากนะฮะ หากคลิปนี้หากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เห็นได้ฟังคลิปนี้จบแล้วนะครับ รู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ช่องไร่ปลื้มนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ น่าจะมีอะไรนั้นนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ